เคยสงสัยไหมล่ะครับว่าเวลาไปหาคุณหมอฟันแล้วฟันซี่นั้นเสียจนกระทั่งคุณหมอบอกว่าคุณจะรักษารากฟันหรือว่าใส่รากเทียมดีครับ แล้วเกณฑ์ไหนล่ะที่จะช่วยคุณตัดสินใจ อันหนึ่งมองง่ายๆก่อนนะฟันที่เรารักษารากฟันเหมือนฟันที่เสียละ ผุสึกแตกหักจนถึงโพรงประสาทฟัน แต่เพียงแต่ว่าโครงสร้างบางตัวที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับมันอาจจะเหลือน้อย ความสวยงามอาจจะไม่ได้ หรือการคิดว่ารักษาแล้วอาจจะอยู่ไม่นานนั่นแหละมันถึงเป็นคำถามที่คุณหมอเขาถึงถามคุณว่า คุณครับ คุณจะถอนแล้วใส่รากเทียม หรือคุณจะรักษารากฟันเก็บไว้ ทางเลือกวันนี้นะครับ เทคนิคการใส่รากเทียมเนี่ยมันพัฒนาไปถึงกับที่เรียกว่า ถ้าสภาพกระดูกรองรับรากฟันยังดีเพียงพอ ถอนใส่รากฟันเทียมทันที หรือบางรายอาจจะมีฟันชั่วคราว บนรากฟันเทียม บริเวณฟันหน้าให้คุณกลับไปยิ้มหลังจากทำการรักษาเสร็จในวันเดียวกันด้วยซ้ำ